สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวกรรไกรตัดท่อหรือคีมตัดท่อ PVC กันนะครับสำหรับกรรไกรตัดท่อ PVC ตัวนี้ผมซื้อมาในราคา 90 กว่าบาท ซึ่งถูกมาก และตอนนี้ก็ได้มีกรรไกรตัดท่อ PVC ให้เราได้เลือกซื้อกันมากมายครับ โดยราคาจะอยู่ที่ประมาณ 170-500 บาท แล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบไหนสำหรับตัวนี้จะเป็นกรรไกรตัดท่อ PVC แบบง่ายๆ ไม่ซับซ้อน ด้ามจับสามารถจับได้ค่อนข้างถนัดมือ มีที่ล็อกที่ปลายด้าม และตัวเหล็กนั้นมีความแข็งแรงดี ไม่หักไม่งอง่าย เรามาลองใช้งานกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นก็ให้เราใส่ท่อ PVC ที่เราต้องการจะตัดเข้าไปในร่องกรรไกรกันก่อนครับ จากนั้นก็ค่อยๆ ตัดท่อ โดยให้เรากดไม่แรงมาก เมื่อตัดท่อไปได้พอประมาณ ก็ให้ค้างเอาไว้ อย่าเพิ่งตัดจนหมดนะครับ เพราะถ้าเราตัดจนหมดในทีเดียว ท่อ PVC มันอาจจะบิดเบี้ยวได้ครับ เมื่อตัดค้างไว้แล้วก็ให้เราหมุนท่อ PVC หมุนต่อไปเรื่อยๆ ตัวกรรไกรก็จะตัดท่อไปเรื่อยๆ เมื่อตัดท่อได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวท่อก็จะคงรูปสวยงามไม่บิดเบี้ยวครับ ต่อไปนี้การตัดท่อ PVC ก็จะเป็นเรื่องไม่ยากสำหรับเราอีกต่อไป ไม่ต้องไปเลื่อยให้มันเหนื่อยครับ ได้ท่อมาก็ตัดแล้วก็ทากาวต่อท่อไปเลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ